เราไม่ต้องไปเก็บได้ยืมไปหลังแฉะแฉะนิ่งเลยปั้นเขาแล้วนะพี่น้องเลยพ่ากันมืคืนกินเหล่าไปนี่อ๋อบาดตอนเมื่นี้ไม่ยังกินเนี่ยไม่ยังกิน Họp và... đẹp nó Mà cho nó chín khó họp đẹp Áo, đập bông này hả nhắn Mình nhỏ Khập trái, khập trái Hãy con gì với sáng hả Đốt chậu đấy nè hãy con Đốt nè Nó giá rồi ê... <cười> uhm... <cười> แป้นกันยาะพี่น้องคนละสองสามเลยปนขนิเีวพี่น้องเอยบักมองกระซอเนี่บไี่ก่อาไอ้คนมันหล่นถึงจนเบิดมันหล่นลงปองเอี่ยมพี่น้องเลยพี่น้องเฮาตอนแรกอาจมันหล่นหน้าสองครั ปาซุกเรื่มบอก้พี่น้องข่าวบารอนได้หาซิปเอ้อยหาซิลหาิเบสบอกเอ้หาซิฟเต็มเนาะก็บีรึ่งหนึ่งตอนนี้เ้าคนไหนหอบเอ้หลา้ซองเถียวแล้ว 5, พี่น้องเดี๋ยวเอาคนแล้วเอาสิไปหากินเขาเนาะพี่องเมื่อยเหี้ยพี่น้องเอ้อยลอยเหเนาะเามาีี <c oughs> เท่าไรแปดสิบามาแิม่ขายอย่างมชิปม่ใช่ร้อ,รอยซ่ลยร้อนะรยิร,ยร,ยยยร้อยชิเ <c oughs> ลยนะเ้าท่นเรามันนี่ชือมินครับมินตะขีไก่ไก่จะตะขีนะขอะไรขีอะไรเขาเขามันกระชวยวมินน้ำกัน,กนมาเลย สี่ิสี่ิสี่สอบอยู่ไอสี่ชิห้าสอบมาเอมาดึกเหรอมามามาเไปหล้วะไปห้าก็ไปที่วัดีป่ะเลกล่องน่องเอี่ยววะต้นามนงหกล่องุ้นตัวพูนเอานี่ถือมามาไปเอ อ่าใช่เนี่ยน้อยหนึ่งสองนาทีได้สองนาทีเตรมเก้าอ่ี่สิบยี่ิเอาแปดสิบปั๊กให้ครับพี่เนสามิบของตัวพ่อเลยไปปักเอเก้าสอขายเอาแล้วเอาเรื่องมาสี่สิบ กระสอบหนึ่งประมาณสี่สิบโลอันนึงเริอ้อแห้งีท่เนี่ยูนลมันอาบ่คยือเออนมาติดกินนมาานีสองพันสองอหาวกกองก็คินปืเทำไมเย็นลเยทำไหย้าหาวนตอยู่ไหนเกาะนี้หอ ก่งนะเกนจิตตายไอหกกินเนมหลอไอ้ใ้กินเนมหลอดกัเ้มหงคือกดามอคคนคนเดียวด้โดสองตัวนะยังโดดนบักชยับโดดงนะนักเตัวนี้นักนักจน ตาเมื่อยหงเอ้ยนอบนเขาตอนไหนละลายเห็นดีใจดีใจกินเยี่ยมกินเก็บไปจักสามปีนี่เ็นยังโมบดเนาะเขาเก่าได้ยังจ็คสองเพื่อเ S <S <S บ่บได้ขึ้นไปยอก็ร่อนห้ามกันม่จังอันนี้จังบน้ำเลยครับนี่ครับตั่งกองเลยวางมาอีกยาวกบป้าบาดนี้แหงนักต่ำร่วงอเอะมั ào <laughs> <laughs> ờ, tàu à lẩu chúa đình nha nhang lẩu súp ngậy đi ờ chiên súp nha nhang là nào mướu thổi mao phơi nheo súp. À là như là Thì mà mà không? Không tâm tâm cả ้อขามันเอามาใบปลูกว่มันฮะโอยอยมั่งเป็นยังจึงมันย่อได้คือทอยเอาว่าทอยกระสุกเอาพักกรสุก ไปอเอลหลังจากเ่าค้นข่าวแล้วพี่น้องเหากับมาเต็ดกินนะเนาะเต็ดกินหอบแรกไอ้ดอนเพิ่นสอสีไมาแต่เสาะะร์นะพี่อันบอกไอคนแม่งสะวะไม่ใช่สีสนี่ก็เสียเจียวด้วยก็ปวดหน้าหอมแหงนะ้งเ,าเนาะพี่น้องไอ้เปียโดยเซฟกลนเนาะพี่น้องเป็นคนทำ บาบันดนเห็นแลน้น้องพี่น้องเอฟซีทามมาขณาคือกันแทอ้าอย่งีกับามเออเอฟซ่ะอายบาคนเอออายบาบันโดนบารคคือกันเพอะจากแดบรอบซองอือหา้อึ่งน,นี่นน <c oughs> อึ่งอึ่แซ่บอึ่งมากเกิน มาแถวไปอยู่เนาะพี่องเพื่อนข้าวเวียเพื่อนบริกินนะเพื่อนเอบมีฮอบพวกค้นขาวพี่องหอบแรกเเนี่ยันได้จะว่าไรไม่นีมันฉีขีกระตือใส่นั่นใขเป็นแม่ได้ตัวนี้ฮะนั่นใขเป็นโตนอนแม่กินตอนแรกเนาะิดข่าวข่าวแกเปล่าข่าวนงเราหนนใจมันมาอืน่กินอีก ได้ลอยหาสิบเจ็ดสอบปาเติบอยูเด้อพี่น้องลูพีกายอลไรหกสิบเก่ามันสวะไปนี่เฮ็ดลอยเก่ารูปสิบสองสอมันลูปแถวหัวน่ะนี่เขาบงบดีพี่น้องหากลนเห็ดแจวเดีกาแิงกินเนาะแซบแลบมแลนี่ ไม่แรกมากเพกียงน่อยเดต่อเมื่อตะเวนว่ามืออื่นคนขาวสติีแล้วมืออื่นเลยจไปซอยเป็นอยกแล้วนี่เขาาทีมงานตังานเขาว้วยนะแต่นะเออมือฮึอกแบบไปอนะันอีกไปสงผ่าอีกท่านไนแปลงรถดสงมันตตก,กิ่งแตกนตก <laughs> กงมันหักเออสลิงเลย เด Th ี๋ยวสีออกมาแทวนี้ลรมั้งเสื่อเลยดิเสื่อขม่ะพี่น้องปิงซินเห็หุกกันเนาะกินมันกินข้แรกเล็กน้อยครพี่น้องก่อนกลับสกสิกับและกับบ้าไปคนกินก็ไปอสคน โอ้ยชายเล่นไก่พี่น้องเชายเล่นน้าแม่มันเนี่ยโเห็นสามัสดีเด้อพี่น้องเด้อมาตะกินน้ำกันเด้อกินยังบาก่อนใส่ไปนั่งกินน้ำกันอยังคนเอาพี่น้องเนี่ยไอ้คนตัวนี้มิจิบุสุปดตัวนี้ที่ยาตัวนึง นี่พอเดินเนาะนี่สีแห่งพ่อเนาะเอาโอ้กางันเอาทั้งคางพอเดินกิ่นกกอยากมีกินแด้พี่น้องก็เช่ไว้เต่ามันใส่ตู้เย็นเลย หูได้ว่าเป็นยังไอ้คนพื่อกินแสบพี่น้องคงเป็นหนัวเป็นหนัวคูขบขบไอ้คนไอ้คนเดี๋ยวขอยพี่แกมันน้ำมันมันลกเลยนี่โอ้พี่น้องใหม่เป็นอะพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าบลาแถวสุบมะเนาะนคุณหม่าเสยหอดแหนมกินนะหมา่าเสยมาหลายเรื่อง,งอ่ะเบ็นไงครับชิปสายต้างดังพุ่งมาถึเพนทูมเลยมีเนาอยากพุ่งปนไลอ่ะกินงานเขากินกินข้าวแรกพอกินข้าวอยู่กินข้าวแจะลองเนาะพี่น้อง đéo kéo kéo khẩu, đéo kéo sẽ đi chơi đó, 2 tháng nữa, 1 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 tháng nữa, tháng nữa, 1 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 Ừ. Trường thì cái gì này nó chịt nè hai kính nè một nè một nè một bạn lai nè một nè một nè một nè chắc nè một nè chắc nè một nè một nè nè một nè một nè nè một nè một nè một một nè một nè một nè một đi lên tiếp một thì... đi พี่น้องเลยคลิปนี้เขาก็จะไปเพ่งสำนีเน,นาะพี่น้องเนาะเล่าอะไรเวียกงานเล่ลเาอะไรพี่มันซอยไอ้ดอนสุปีสุป,สปีปีนี้เป็นอะไเป็นรูปปีนี้บ่เมื่อยเป็นไรนนะาะเพราะว่าเป็นมีหมู่เป็นลายได้หมู่เป็นสองคนหมู่เป็นมาซอยอย่ะแต่และปีบ่มีไฟนะมีแต<ช>่บาร์ซุกกับบาร <บา S 2> ์น่อยอากาศอยากพี่น้องเพิ่นมาซอยน้อยหนึ่งมาเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย